เฮ้ยพวกเองอยู่ไหนกันวะ เออ มาเจอกันที่เลเบลดิ พุ่งไม้ครบนะ แล้วของอ่ะ อย่าลืมล่ะ เดี๋ยวเราเล่นแม่งกัน รอเฮียลุยเลยดิสัตว์
The is sky blue, the is sky blue, the is sky blue, the is sky blue.
ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินกูเป็นนางราชาไอ้สัตว์มึงห้าวเกินไอ้เสียมึงนัดมาในเมืองกูของจริงมึงไม่มีราคาชื่อกูสกายบูมควรจะจำใส่กะลา
มือซ้ายมือขวาปะทองกับโจเซฟพวกมึงห้ามไม่เลิกเดี๋ยวกูให้ไปเปิดที่เล็กดอนนี่สามศพเดินมาพร้อมกับน้องเอ็ดฮาเกนแจ็คกี้มึงเข้าไปเช็คเข้าไปเช็คกูละบังโตหัวหน้าบัญชาการเด็กมันซาเด็กมันซิ่งกูปล่อยให้เด็กมันเดินตามบวกกันมาหลายทีมึงไม่ตายก็พิการแล้วมึงจำชื่อกูกูจะขึ้นเป็นตำนานเว้ย
แล้วมึงยังกระจอกไม่ต้องบอกกูก็รู้3-1ไม่ถือว่ารุมเข้ามาร้องเดี๋ยวก็รู้มาเฟียที่เก่าเกมนี่คือสิ่งที่มึงต้องรู้แก๊งกู16ตีนเข้ามาร้องเดี๋ยวมึงรู้เลย
เชี่ยกูเบื่อลูกอมอ่ะอยากอมแต่ลูกปืนนักเลงของจริงเขาใช้หมัดไม่ใช่ปืนปนให้กระจายถ้ากูได้กูไม่คืนเครื่องดนตรีของนักเลงที่ใช้บรรเลงก็เสียงปืนเว้ย
The is sky blue, the is sky blue, the is sky blue, the is sky blue.
ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินกูเป็นนางราชาไอ้สัตว์มึงห้าวเกินไอ้เสียมึงนัดมาในเมืองกูของจริงมึงไม่มีราคาชื่อกูสกายบูมควรจะจำใส่กะลา
The is sky blue, the is sky blue, the is sky blue, the is sky blue.
ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินกูเป็นนางราชาไอ้สัตว์มึงห้าวเกินไอ้เสียมึงนัดมาในเมืองกูของจริงมึงไม่มีราคาชื่อกูสกายบูมควรจะจำใส่กะลา
ถ้าอำเภอยังไม่ปิดกูมีสิทธิ์จะแจ้งเกิดพวกมึงสัตว์ในละชานแต่ว่ากูสับประเสริฐถิ่นใครช่างมันเถิดกูไม่สนกูจะลุยเพราะกูมาเพื่อจะมวยไม่ได้มาเพื่อจะคุย
เก่ากว่าว่าโทษทีไม่ปากดีไปวันๆและกูรอที่เลเบลพวกมึงตามมาละกันเสียเวลาที่จะคุยงั้นกูบวกเลยละกันแต่นั่นแน่เพื่ออะไรกูจะบวกกูเอามัน
The is sky blue, the is sky blue, the is sky blue, the is sky blue.
ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินกูเป็นนางราชาไอ้สัตว์มึงห้าวเกินไอ้เสียมึงนัดมาในเมืองกูของจริงมึงไม่มีราคาชื่อกูสกายบูมควรจะจำใส่กะลา
The is sky blue, the is sky blue, the is sky blue, The is sky bo.
ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงิน กูเป็นนางราชา ไอ้สัตว์มึงห้าวเกิน ไอ้เสี่ยวมึงนัดมา ในเมืองกูของจริง มึงไม่มีราคา ชื่อกูสกายบูม ควรจะจำใส่กะลา
แล้วมึงจำใส่กะลาไว้ สัตว์ ข้องใจเจอกันใหม่ได้ เก๋ากว่าว่ะโทษที แล้วเจอกัน
หมัดกูยงชุนมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฮะ มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ แล้วกูต่อยรัวมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฟัก มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ เพราะมึงยังกระจอกงะต่อยได้แค่ขี้ตีนกู มันเด็กชอบอมปลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงู แล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดู แล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฮะ มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ แล้วกูต่อยรัวมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฟัก มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ เพราะมึงยังกระจอกงะต่อยได้แค่ขี้ตีนกู มันเด็กชอบอมปลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงู แล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดู แล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู มึงไม่ต้องร้องว่าพวกกูจะหมัดบัก เพราะที่มึงหมุนกันไว้ก็พวกกูคิดปะวะ แล้วที่มึงแอคฟอร์มละหมัดทำมันเข้มที่มึงดูมันก็มาจากคลิปพวกกูปะวะ พวกกูต่อยกันเป็นปี แก๊งบ้านนอกของมึงไม่ดิ้นแล้วโผล่มาสักที พอคนเริ่มรู้จักแล้วก็มากอดพวกกูดี แล้วหมัดกูแพงไปกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรี และพวกกูริสรวยวันแบบรวยคืนว่ะ ขว้างโมโลทอฟให้เปลวไฟมันกลมกลืนอ่ะ พวกกูจิกโก้รวยหมัดรวยปืนแล้วพวกกูยิบมันต่อยให้มึงกลัวตึม แก๊งพวกกูดุใส่สูทแบบมาเฟียว่ะ ไม่ใช่พวกกูที่นั่งเหยียดแล้วทำเนียนว่ะ พวกที่ขวางโลกไม่ได้เท่และไม่เพียรว่ะ โดนคนอื่นด่าก็รับจบตามธรรมเนียมนะไอ้สัตว์ กูยงชุนมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฮะ มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ แล้วกูต่อยรัวมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฟัก มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ เพราะมึงยังกระจอกงะต่อยได้แค่ขี้ตีนกู มันเด็กชอบอมปลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงู แล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดู แล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู และกูจะทำให้มึงดูว่ามันเห็นกันง่ายๆว่าพวกกูนั้นมันคูลคุย และไม่ต้องสอนคำง่ายๆเพราะพวกกูนั้นไม่คิดพวกกูดิสทั้งสตูคุย โถเหี้ยกระจอก มึงก็รู้ตัวเองตั้งแต่มันหมาจรจัด เรียกผู้ใดตลอดแต่โดนพวกกูให้รุมกัด ควรยอมรับตัวเองว่ามึงอย่ากากสัสๆ มันต้องได้ปากสั่นๆ กูเรียกว่าบ้าจัดๆ ตัวสวัสดแบบมึงก็เคี้ยวง่ายสัสๆ เพราะมึงก็เป็นได้แค่เศษสวะ และพวกกูจะต่อยมึงจนฟ้าสว่าง ตอนกูเริ่มต่อยมึงทำได้แค่แว้นๆ ตอนกูนับตังค์มึงทำได้แค่แค้นๆ ส่วนมึงที่แซดเพราะจิตใจมึงขี้แพ้ และที่สำคัญ Winterfell ไม่ใช่ trash สัตว์